ครับสวัสดีครับ ลุงก้อยนะครับ วันนี้ ผมมาแนะนำ ชุดนกนะครับสำหรับคน แม่น นกชุดนี้มันมีข้อดีครับ นะครับมันจะเป็น โลหะ แบบนี้นะครับ มันจะช่วยป้องกันเวลาเรายิงไปโดน เกิดโรบินฮูดช็อตอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าเฉี่ยวไปเลยแบบนี้มันไม่ทำให้ก้านเพลาของลูกธนูพัง จะมาใช้แทน ใช้แทนนกแบบนี้นะครับ นกเดิมๆจะอยู่แบบนี้ ใส่เข้าไป ถอดตัวนี้ออกมานะครับ เพลาตัวนี้ เป็นเพลาอลูมิเนียมครับเราจะใส่แบบนี้นะครับ ทากาวก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาวช้างกาว สาม เค กาว ติดรองเท้า กาวร้อน หรือว่ากาว อะไรก็ได้ครับ ใช้งานได้หมดผมลองแล้วทุกกาว หรือกาวร้อนแต่กาวร้อนมันจะแห้งเร็วพอทาเข้าไปปุ๊บ เอาเนี้ยสมมติว่าเราทากาวแล้วนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับข้อดีของมันคืออยู่ที่นกตัวนี้นะครับ จะอยู่แบบนี้ครับ เวลาเกิดโรบินฮูดช็อต โดนลูกมา ปะทะ ตูมเข้าไป แทนที่เพลาจะพังนะครับปกติเพลาเนี่ยจะแยกเลย ถูกเสียบสองท่อนแน่นอน แต่พอเกิดโรบินฮูดช็อต ไอ้ตัวนี้จะมี เพลาอลูมิเนียมตัวนี้รองรับไว้ ทำให้ก้านเพลาไม่เสียหาย นี่คือข้อดีของ ชุดนี้ครับ ถึงถ้าเกิดเฉียวปาดไอ้ตัวนี้พัง ก็ถอดแค่ตัวนี้ครับ อถอดแค่ตัวนี้ เปลี่ยนใหม่ จบครับ เอาเป็นว่านกตัวนี้ เหมาะสำหรับคน คนแม่นนะครับ เหมาะสำหรับคนแม่น คนที่ยิงแม่นๆแนะนำนะครับ
Something, don't take for granted, stay humble. Now wake up!
เห็นไหมครับ
Time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
ใช้ได้ครับ รับน้ำหนักธนูคอมพาวได้ ทุกตัวแล้วครับ
Cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
โอเคนะครับ
Is some time and some
สวัสดีครับ
to find your identity. It's